ป้าดเดี๋ยวนี้มืดมืดเต็มเลยน่ะมีแต่ปลาได้ป้า
ตาเฮาบ่เห็นหง
นั่นนั่นนั่นเต็มเลย ลูกปลาอ๋อมันมาน้ำน้ำน้ำมันไข่มันขึ้นมาจากทะเลแล้วมันมาเบาะอยู่ได้หนีเนาะ
ดูอ่านเถอะ
ป้าดมีแต่ปลาเลยได้น่ะน้ำดำมันเกาะกันเป็นกลุ่มน่ะ เนี่ยถ้าบ่สังเกตบ่ฮู้ได้ว่าปลานี่เป็นฝูงเลยเห็นปะ เนี่ย ปลาตัวน้อยๆเอาเวลาปล่อยกุ้งนี่เฮ็ดจังไดมัน
ต่อยาก
โอ้ย แต่เล็บตน
ก็มีคนหาย
มันมามันมาน้ำไอ้นั่นมันมาน้ำน้ำเนาะ มาน้ำน้ำทะเลมึงเนี่ยเป็นเป็นฝูงเลย คือบ่เอาด่างมาสอนไปเฮ็ดปลาหน่อยบ่ได้บ่
ผู้ใดสิ
จักแล้ว บ่มีคนเฮ็ดคือว่าเนาะบ่มีคนกิน เนี่ยบ้านเฮามาเนาะให้เขามาสอนเนาะไปเฮ็ดปลาหน่อยเนาะเฮ็ดปลาแดกปลาหน่อยเนาะมึงนี่มันหลายคักอีหลีเด้ เป็นฝูงเลย ปลาบูทะเลวันนี้แหม ทะเลก็มีปลาบู น่ะถ้าบ่สังเกตนี่สิบ่ฮู้ได้ว่านั่นที่เห็นเห็นอยู่นั่นคือปลา อืม ลูกปลา ฝั่งนี้เพิ่นแม่นปลาหมอนี่ เนี่ย ตัวเท่อสองนิ้วพ่อปิ้งกินกับไปส้มตำได้ดีอะ